โอกาสผมมีแค่ครั้งเดียว ผมจะสุ่มให้ได้300เพชรกูยังเหลือ300เพชรเป็นไม้ตายสุดท้ายพิมพ์พร้อมกันว่า Epic พิมพ์พร้อมกันว่า Epic และ Epic ต้องมาไปครับทุกคนขอพลังหน่อยขอพลังหน่อย มา คือต้องบอกก่อนนะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะฮะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์มันเพิ่งปิดปรับปรุงไปเป็นเวลาเกือบ2วันเต็มนะครับหลังจากเปิดเซิร์ฟเวอร์มาใหม่เนี่ยนะฮะทางทีมงานเขาเลยแจกให้นะครับเพชรนะฮะ12,000 เพชรนะครับและก็ ยังแจกพวกเงินอีกมากมายนะฮะอันนี้คือบ้าน JAIRAW ผมจะให้ดูก่อนครับเราไปเยี่ยมบ้านมันกัน บ้าน JAIRAW ขอเยี่ยมหน่อยนะ โอ้โหบ้านมึงสุดยอดมากสว่างไสว มันยังไม่โหลดนี่คือบ้าน JAIRAW นะครับดูโต๊ะอาหารมันคิดว่าเท่มากเลยสินะตั้งโต๊ะอาหารไว้ตรงกลางเนี่ยอะคิดว่าเท่หรอ ดูดิเอ้ยนี่คือตัวมั่นใจของ JAIRAW นะครับ เป็นตัวแท้งยืนหน้าตัวมั่นใจของมัน เฮ้ยมันมีคุกกี้สมุนไพรด้วยว่ะ เอาว่ะทำเป็นเล่นไปนี่คือหอนาฬิกา ที่คิดว่าเท่นะครับซึ่ง JAIRAW มีแต่ผมไม่มี ดูมันจัดแบบโคตรจะเปลืองพื้นที่เลยอะแบบโอ้โห แบบเว้นที่ว่างเอาไว้ตีกอล์ฟไงวะ ดูดิดูดิ นี่บ้านมันกระจุกกันอยู่แถวๆนี้นะฮะโอ้ยมีขนมปังด้วยว่ะโอ้ยอยากจะตีให้บ้านแตกจังเลย นึกว่าเท่นึกว่าเท่อะอันนี้ให้ดูบ้าน JAIRAW คร่าวๆก่อนนะฮะก่อนที่เราจะไปสู้กับมันกู กำลัง จะตีบ้าน มึงแล้วนะ จ๊ะ จุ๊บจุ๊บ JAIRAW บ้านเขาเวล22นะครับนี่เห็นไหมเลเวลของ JAIRAW อยู่ที่22บ้านผมอยู่แค่เลเวล17นะครับที่ของผมแนวหน้าก็จะเป็นมันม่วงนะครับคุกกี้มันม่วงแถวหลังก็จะมีคุกกี้ทับทิมกับข้าวไร้นะครับ ไอ้ข้าวไร้เนี่ย damage จัดมากนะฮะเอสเปรสโต้ทุกคนรู้ดีว่าทำอะไรได้แล้วก็คุกกี้พริกเข้าไปตีแนวหลังนะครับบอกเลยนะว่าให้ดูข้อมูลก่อนจะไปบวกเอสเปรสโซ่ผมอ่ะ2ดาวนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่า JAIRAW จะร้องกระตากกระตากกระตากอ้าว ไป ฉันจะไม่ยอมแพ้นี่คือคุกกี้ JAIRAW ใช่ไหมกระจอกอ่ะเห็นตัวละครก็รู้แล้วว่าไม่น่าไหวอ่ะ เปิดก่อนเลยครับมันม่วงผมใช้ skill ปัดเป็นเบเบดไปฮะฝั่งนู้นนี่โดนบล็อก skill ไปและเอสเปรสโซ่เปิด black hole เฮ้ยมีสวนป่ะ JAIRAW เฮ้ยติด stun อย่านะ skill หน่อย โดนปาระเบิดรัวๆเลยฮะด้านหลังแล้วปั่นเป็นเบเบไปอีกหนึ่งรอบโดยมันม่วงครับตามด้วยพลิกครับเข้าไปสอยดักที่ด้านหลังและ Black Hole จากเอสเพรสโซ่เข้า light speed ยิงไปอีกหนึ่งที ร่วงร่วงแล้วมันม่วงหมุนไปอีกครับ JAIRAW เลือดเหลืออยู่แค่7 3 2 1 0เรียบร้อย อันนี้เหรอบ้านใจร้าว อันนี้เหรอบ้านใจร้าว แถวบ้านผมมันเรียกว่าจิบจิบครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่เคฟุกก็เหรอเมื่อกี้ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะแต่ผมรู้สึกว่ายังไงผลของมันก็เหมือนเดิม ตัวละครผมว่าสุดโหดแล้ว มันม่วงครับหมุนเมื่อไหร่ปุ๊บมีเรื่องแน่นอนครับแบ็คโฮตามมาติดๆแล้วรถพลิกเข้าไปสอยเป็น combo อย่างต่อเนื่อง อยู่มาจากทับทิมครับเข้าไหลยิง speed ที่ตัวหลังมาล่วงไปแล้วหนึ่งฮะนี่ครับ มันม่วงแถวหน้าผมถึกเอาเรื่องอยู่นะอ้าวฝั่งเขานี่ยังไงยืนนิ่งกันอย่างนี้รู้สึกว่าจะอ่อนแอกว่าเมื่อกี้อีกนะฮะโดนรถพลิกเข้าไปแล้ว Black Hole ตาม step ครับโอ้โหเป็น combo ที่ต่อเนื่องกันอย่างสมศักดิ์ศรีจริงๆแต่ดูแล้วเหมือนจะห่างชั้นกันเกินไปครับรถพลิกตัวสุดท้ายของJAIRAWนอนแน่นิ่งไปง่ายกว่าเดิมอีกครับผม โอ้ ง่าย ง่ายอีกแล้วอ่ะโอ้โหนี่นายเลเวล22เพื่ออะไรเลเวลนายจับฉลากได้มาใช่ไหมเนี่ย เราจะต้อง ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเราเองด้วยการสุ่มครับ คุกกี้ระดับสูงได้ถึง2ครั้งครับ กดของฟรีก่อนดีกว่าเผื่อของฟรีก็ได้แล้วเพราะคนดวงดีไม่ต้องมีอะไรเยอะก็ต้องมา ไปครับ มา โอ้โห ไม่เหี้ยเลย อันนี้ของฟรีครั้งแรกเขาเรียกว่าเป็นการเรียกน้ำย่อย ไม่ได้อะไรเลย อะไรเนี่ย คุกกี้รสบีทรูท common ด้วยระดับ common ด้วยระดับอย่างกากเลย มาเรามาสุ่มกันต่อครับ สุดท้ายก็ต้องสุ่ม อด2รอบไม่ได้อะไรเลย เจ็บที่ต้องรู้เฮ้ย หินวิญญาณ dark choco นี่หว่า เก็บอีกแค่18ตัวเอง ต่อไปนี้จะเป็นของจริงแล้ว ผมจะใช้คาถานินจา สุ่มกาชา แบบไม่เกลือ JAIRAWนั้น เกลือไปแล้วเพราะฉะนั้น KK ต้องไม่ เดินตามรอยJAIRAWนะครับเริ่มเลยไม่พูดเยอะเสียเวลาปึ๊บ กูเห็นตาแม่มดกูรู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น เกลือแตก รอบแรกมาก็เกลือแล้ว โอ้ ถามจริง ได้อะไรเนี่ย คุกกี้เจ้าหญิง skip เลยดีกว่าเสียเวลาหูได้นางฟ้ามา2ตัว แต่ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะ ครั้งที่2 3,000 เพชร ไปครับ โอ้6,000 เพชรกูไปแล้ว ไอ มันดูได้จากตาของแม่มดนะฮะถ้าตาแม่มดมันขึ้นวิงวิงอ่ะ มันจะได้ตัวแร นะครับแต่อันเนี้ยคือ ไม่ได้เลยเลย มันเจ็บไปทั้งหัวใจมา โอ้โหอดแดก อดแดกอ่ะไม่ได้เลยอ่ะ ถามจริง อันนี้คือ คุกกี้นั้นสำรวจ มึงไปสำรวจคนเดียวนะโอ้โหโคตรเกลือเกลือในเกลือเลยอ่ะโอ้โห เหลืออยู่ 5,000 เพชรอ่ะ อาปาติเยอาปาติเท คาถานินจา สุ่มกาชาให้ไม่เกลือ
影分身の術。
นะครับรอบนี้แหละของจริง ผมจะสุ่มได้อีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเพชรผมเหลือแค่ 5,000 เท่ากับว่าผมสุ่มได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น โอมาปฏิเยปฏิเทเทนา ไป อดแดก โอ้ย
A few moments later.
ไปฟาร์มมาแล้วครับ ตอนนี้เพชรผมกลับขึ้นมาเป็น 3,000 เราจะสามารถสุ่มได้1ครั้งนะฮะ เอาให้สุดและหยุดที่คำว่าเกลือ ถ้า JAIRAW ได้ dark choco เราก็ต้องมี dark choco เราต้องมีคุกกี้ขี่เสือ เราต้องมีคุกกี้ชาเอม กูจะเอาหมดทุกตัวเลย คุกกี้รสนมด้วย กูจะเอาด้วย มา ขอเหอะ ครั้งนี้ขอเหอะ ขอร้อง มันไม่ไหวแล้ว มันเกลือมาเยอะเกินไปแล้ว ขอร้องละ ขอร้องละ จงมา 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 เฮ้ย ไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ยังไม่มา จะแสดงความสามารถให้ดูนะ ไม่เอา ไม่เอาตัวนี้อะ ไม่เอาตัวนี้อ่ะ ไม่เอาอ่ะ เอาตัวอื่นอ่ะ ไม่ต้องกระพริบตากูไม่เอาอ่ะ กูอยากได้ตัวอื่นอ่ะ อยากได้คุกกี้รสนมอ่ะ dark choco ก็ได้ สาวเจ้าป่าก็ได้อ่ะ ไม่เอาตัวนี้อ่ะ ไม่เอาแล้วอ่ะ โอ้ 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 เจ็บ มี300เพชร ผมมี300เพชรมาสุ่มได้อีก1ครั้งเว้ย กูจะไม่ยอมแพ้ กูจะไม่ยอมแพ้ กูจะเอามึงมาให้ได้เลย ผมยังเหลืออีก300เพชร ซึ่งมันจะสุ่มได้อีก1ครั้ง ผมจะสุ่ม300เพชรครั้งนี้ให้ได้ โอกาสผมมีแค่ครั้งเดียว ผมจะสุ่มให้ได้300เพชรกูยังเหลือ300เพชรเป็นไม้ตายสุดท้าย ช็อกโก้ dark choco dark choco จงมา พิมพ์พร้อมกันว่า epic และ epic ต้องมาไปครับทุกคนขอพลังหน่อยขอพลังหน่อย มา เอาวะ โออาปาเตเท ขอเป็น dark choco สาวเจ้าป่าคุกกี้รสนมหรือชะเอมก็ได้ มา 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 กูถามจริง กูถามจริงมึงไม่ได้กวนตีนกูใช่ไหม GM มึงดู stream กูอยู่หรือเปล่ากูถามจริงๆนะ GM กูหนีมึงมารอบหนึ่งเพื่อมาเจอมึงอีกรอบหนึ่งมึงมาให้ความหวังกูว่าแสงเรือง ให้ epic แสดงขึ้นมาเพื่อกูมาเจอมึงอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะ
ไอ้ควาย